ตอนนี้ดินน้ำมันแห้งแล้วนะครับ เรามาดู กันนะครับว่าถ้าเกิด เปิดวาล์วน้ำนะครับ จะมีการ รั่วซึมอยู่หรือไม่ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปกันนะครับ พบกับช่อง Variety DIY อีกแล้ว วันนี้จะนำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับ การใช้งาน ดินน้ำมันอีพ็อกซี่นะครับ หรือว่าบางคนเรียกว่ากาวมหาอุดนะครับ จะมาดูกันว่า วัสดุตัวนี้นะครับ จะจะใช้งาน มันยังไงแล้วก็ ตัวมันมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นขอแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบก่อนนะครับ เจ้าตัวดินน้ำมันอีพ็อกซี่นี้สามารถ หาซื้อได้ตามร้านฮาร์ดแวร์หรือร้านจำหน่าย วัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับ สำหรับประโยชน์ของดินน้ำมันอีพ็อกซี่นี้นะครับ นิยมนำมาใช้ในการ ซ่อมรอยแตกร้าวของวัสดุนะครับ อุดรูรั่ว ยาแนว ปั้นขึ้นรูปนะครับ เรียกได้ว่าเป็น ดินน้ำมันสารพัดประโยชน์นะครับ ดังนั้นวัสดุ ตัวนี้นะครับจึงเหมาะ กับ ท่านที่ชอบอ งาน DIY หรือ ซ่อมแซม วัสดุอุปกรณ์ ต่างๆภายในบ้านนะครับ ส่วนตัวผมแล้วจะซื้อติดบ้านไว้ตลอดนะครับ เพราะ เป็นคนที่ ทำงานซ่อมงาน DIY บ่อยนะครับ จะได้ใช้ประโยชน์ของวัสดุตัวนี้บ่อยครั้งนะครับ ดินน้ำมันอีพ็อกซี่นะครับ เวลา มันแห้งแล้วมัน คือมันจะมีคุณสมบัติที่แข็งนะครับ แล้วก็ ยึดเกาะชิ้นงาน ได้แน่นนะครับ เราสามารถ ตกแต่งชิ้นงานนะครับ เช่น โป๊ตะไบนะครับ หรือว่าทาสีทับได้นะครับ เวลาเราซื้อมานะครับ จะมี ส่วนผสมอยู่ สองตัวด้วยกันนะครับ ที่เขาเขียนนี่จะเป็น เรซินกับ hardener นะครับ สำหรับการนำไปใช้งานนะครับ เราจะตัดแบ่งส่วนผสมทั้งสองส่วนนี้นะครับ ในปริมาณที่เท่าๆกันนะครับ หลังจากนั้นเราจะผสมโดยการนวดส่วนผสมทั้งสองส่วนนี้นะครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อส่วนผสมทั้งสองส่วนเข้ากันดีแล้วนะครับ เราจึงจะนำไปซ่อมแซมชิ้นงานตามที่เราต้องการนะครับ หลังจากเราตัดแบ่งส่วนผสมไปใช้งานแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือนี่สามารถเก็บไว้ได้อยู่นะครับ โดย เก็บไว้ให้ปราศจาก ไม่ให้อากาศเข้านะครับ ครั้งต่อไปเราก็จะนำไปใช้งานต่อได้ ตอนนี้ผมจะสาธิตการนำดินน้ำมันอีพ็อกซี่ มาซ่อมแซม รอยแตกร้าวบริเวณหัวฉีดชำระตรงนี้กันนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ จะมีรอยแตกร้าว ซึ่ง ถ้าผม เปิดวาล์วน้ำตัวนี้นะครับ จะทำให้มีน้ำรั่วซึมออกมา บริเวณรอบๆนี้นะ เดี๋ยว ผมจะ สาธิตการใช้ ดินน้ำมันอีพ็อกซี่มาซ่อมแซม รอยแตกร้าวบริเวณตรงนี้กันนะครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้หลังจาก ที่ผมนำดินน้ำมันอีพ็อกซี่ มาทำการ ยาแนวบริเวณขอบของ หัวฉีดชำระนะครับ ซึ่งผมทิ้งระยะเวลาไว้ หนึ่งคืนนะครับ เนื่องจากช่วงที่ถ่ายทำคลิปเป็นเวลากลางคืน ตอนนี้ดินน้ำมันแห้งแล้วนะครับ เรามาดู กันนะครับว่าถ้าเกิด เปิดวาล์วน้ำนะครับ จะมีการ รั่วซึมอยู่หรือไม่ นี่นะครับ น้ำไม่มีการรั่วซึมออกมานะครับ ของเดิมนี้จะน้ำจะพุ่งออกมาเลยนะครับ ก็ถือว่า ตัววัสดุตัวนี้ใช้ได้ครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับท่านที่ชอบงานซ่อมงาน DIY นะครับควรจะมีติดบ้านไว้ครับ สำหรับดินน้ำมันอีพ็อกซี่ตัวนี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ